ในคลิปนี้นะครับเรามีอีกหนึ่งปัจจัยนะครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจจะลงหลักปักฐานที่บ้านสักหลัง คุณยังจะต้องรู้ด้วยว่าอยู่แล้วจะร่ำรวยไหมมั่นคงไหมหรือมั่งคั่งไหมและถ้าอยากได้ขนาดนั้นต้องดูยังไงไปชมกันครับ สิ่งที่ผมจะพูดนั้นมันก็คือเรื่องของภูมิศาสตร์และฮวงจุ้ยของบ้าน ในการออกแบบบ้านนะครับ เพื่อให้สัมพันธ์กับทิศทางของลมนั้น มันจะช่วยลดการเสื่อมสภาพของตัวบ้านนะครับ นั่นเป็นเพราะว่ามันช่วยลดการปะทะกับสภาพอากาศ มันยังช่วยทำให้บ้านนั้นรู้สึกเย็นสบายนะครับ อยู่ในทิศทางลมที่เหมาะสม ในโครงการบ้านวรากรของเรานะครับ เรามีการวางตำแหน่งของตัวบ้านมาเป็นอย่างดี เพื่อให้สอดคล้องกับฮวงจุ้ยยุคเก้านะครับ โดยหน้าบ้านนะครับจะหันหน้าทางทิศใต้ทุกหลังนะครับ ทิศใต้ด้านหน้าของเรานั้นก็คือทิศที่หันออกสู่ทะเลนะครับ เป็นทิศที่มีกระแสลมดีนะครับ ผมอยากให้ลูกค้าผมทุกคนนะครับ คนซื้อบ้านไปแล้วนะครับ อยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วประสบความสำเร็จ อยู่แล้วครอบครัวอุ่นนะครับผม และถ้าคุณนะครับชอบเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับบ้านนะครับผม ผมฝากทุกๆท่านนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับผม แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ